ตอนนี้เราอยู่ที่ Commando Mountain นะครับ อ่าใช่ไหม แนว ทางเข้าค่ะ อะไรอ่ะฮะคนสวย
Robot ใช่แล้ว robot ไหนไหน robot ไหนคะ ไปดู robot สิ ไหน robot
แล้วก็มี robot แล้วก็เอเลี่ยน
ไหนถึงคิวเราแล้วไป
ไปเร็ว เราถึงที่แล้วนะครับ
二人ずつでペア決めておいて
โอเค โอ้โห อุ้ย Toy Story เหรอใช่ไหม
Seven.
Yeah, three three.
セクターナインが激しい攻撃を受けて
ชาแนลดูหุ่นยนต์สิ
あいつの仕業だ。
ดูหุ่นยนต์สิ
我々の宿敵、悪の帝王ザーン。敵のロボットが我々のバッテリーを狙っている。このままではザーンに支配されることになる。新人部隊の力を使い
一緒に乗る方お隣同士でお願いします。一緒に乗る方はお隣同士で。
อุ้ย
レンジャーはキッズレンジャーの安全に特に注意せよ。各位太空骑警，为了您的飞行安全，请勿站立或将手脚伸出太空站亭外。此外，请您照顾好随行的小太空骑警。飛行中は安全のため、スペースクルーザー内へ立ち
โอ้โหมันต้องวิ่งขึ้นเลยเนี่ย วิ่งขึ้นเลยนะเนี่ย ไปเลยโอ้ยเลื่อนโอ้ยตกใจ โอ้โห โอเคโอ้ยปืนมาแล้ว จะนั่งตักกับป้าดีกว่ามานั่งตักกับป้าไหม ฮะมาจับ
スピンコントロール
อาชาแนลเอาปืนเลยถือปืน ถือปืนยิง
スピンコントロール作動。
ยิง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 
操作せよ。スピンコントロール作動。ジョイスティックを操作せよ。
โอ้โหยิงเหรอแต่ดูนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยิง
โอ้ ตัว Z ตัว Z พี่เห็นตัว Z ไหม ตัว Z อ่ะ ยิงตัว Z ให้โดนตัว Z เห็นไหม
เรียกดูคะแนนออกมา มายิงแล้ว
ยิงเลย
まさか命中すると。
ยิงเลยยิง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 
私を怒らせ、今度はお前たちがやられる番だ。お前たちなど木っ端みじんにしてくれよう。お前たちをスペースレンジャーにしておくにはもったいない。
ยิงสิยิงขนาดยิงขึ้นมาโดนสูงๆยิงเลย อ่ะยิง มาใช่ไหม ดูสองคนนี้ หันหน้ามาหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
私を止められないぞ。グリーンプラネットは私のものになった。
โอ้โห โอ้โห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 มันเหมือนเราพุ่งไปเลยโอ้ยโอ้โห โอ้โห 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 หมุนดิหมุน
スターコマンドを甘く見るなよ、ザーゴ。見事な攻撃だ、スペースレンジャー。グリーン部隊、秘密兵器を破壊せよ。ザーゴを追い詰めた。全力で攻撃を続けろ。スターコマンドを甘く
ไปเอาเบิร์ให้มา ยิงยิง มันหมุนได้เนี่ยเนี่ย
見事な攻撃だ、スペースレンジャー。グリーン部隊、秘密兵器を破壊せよ。
Good.
あなたたち命の恩人、感謝、永遠に。
ミッションは見事成功した。
เน่ดูคะแนน
素晴らしい活躍だった。
คะแนน
自分のを確認。
เลเวลห้า เลเวลเจ็ดสูงสุดได้เลเวลห้า
ミッションは見事成功した。素晴らしい活躍だったぞ。
ต้องลงแล้วต้องลงด่วน